อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่เนยนะคะ ลงในถ้วยหม้อค่ะ
ด้วย คือ
แล้วก็เราก็จะใส่หญ้าหวานนะคะ 4 ช้อนชา ลงในหม้อค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกลิ่นวานิลานะคะ มาเทใส่เศษ1/4ช้อนชาค่ะ เราก็จะนำเครื่องตีนะคะ มาตีให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลาง
ในระหว่างที่ตีนะคะ เราก็เอาไม้พายนะคะ มาแชะตรงส่วนที่ผสมนะคะ มันกระจายในหม้อ จากนั้นนะคะ เราก็จะตอกไข่นะคะ ใส่ในหม้อนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เครื่องนะคะ ตีเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เนื้อสัมผัสจะออกมาดูเหลวนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ มาแบ่งใส่ทีละส่วนนะคะ แบ่งเป็น3ส่วน เพื่อไม่ให้ตัวแป้งนะคะ กระจายแล้วก็จะทำให้แป้งเนี่ยเข้ากับส่วนผสมที่ตีก่อนหน้านี้ได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะ พอตีแป้งเสร็จแล้ว เราก็จะนำแป้งนะคะ มาแบ่งไว้ทั้ง5ส่วน ส่วนละ139กรัมค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแบ่งไว้ทั้ง5ส่วนเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำผักนะคะ แต่ละสีมาผสมกับแป้งค่ะ จำนวนผักนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณหรือว่าลดปริมาณได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้ง5ส่วนเลย แต่ละสี จากนั้นนะคะ เราก็จะไปปั้นเป็นลูกคุกกี้ค่ะ เตรียมอบ จากนั้นนะคะเราก็จะนำช้อนนะคะมาตักแป้งค่ะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ ก็จะตักใส่ในกระดาษไข สามารถแบ่งใส่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ปริมาณได้เลย
เราก็จะเว้นระยะห่างนิดนึง เพื่อให้คุกกี้มันชุบชุบชุบเอ๊ะมันใหญ่ขึ้นเลย
จากนั้นนะคะ เราก็จะนำส้อมนะคะ มากดตัวแป้งนะคะ ให้ แบลง เพื่อง่ายต่อการอบแล้วก็การสุกของแป้งนะคะ จะได้ทั่วถึงค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเตรียมนะคะ พร้อมที่จะเอาไปอบค่ะ แล้วก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ในอุณหภูมิ 180 องศา เวลา 20 นาทีค่ะ ไฟบนล่าง อันนี้ก็คืออบเสร็จแล้วนะคะ รูป ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ หอมมากเลย คือหอมทะลุจอมากเลยนะคะ <laughs> น้องก็จะออกประมาณนี้นะคะ จะเหลืองขาว แล้วก็เสร็จแล้ว